ไอ้สองเงียบจังวะ เออ what the เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับตอนนี้ท่านอยู่ในรายการของ MTR พี่เก้าคนเดิมนะครับเย้ วันนี้เรามาทำ challenge ระเบิดหรือตายโอเคนะครับก่อนเราจะเริ่มนะครับก็กระทืบไลค์ถึงร้อยไลค์นะครับผมโอเคไปเริ่มกันเลย อย่าลืมกระทืบไลค์นี่ครับท่านผู้ชมเขาบอกว่าให้เราเล่นใน game mode สองนะครับกฎของมันแล้วก็โอเคไม่มีอะไรมากแล้วกันเป็นสิบเลเวลแล้วก็เราไปกันเลยดีกว่าเลเวลที่หนึ่งกดเลย map เออเออเกือบเข้าไม่ทันอะไรวะเออ counter service เหรอสตาร์ทโอเคเริ่มไปเลยกันโอ้อันนี้มัน easy มากครับท่านผู้ชมปึ๊บแล้วก็ดึงคันเออโอเคผ่านแล้วครับอ่าต่อไปอันที่สองครับอันที่สอง room เออเดี๋ยวให้เป็นอย่างนี้วะกดสตาร์ทก่อนแล้วกันเดี๋ยวเอาใหม่นะคืออะไรวะห้าเหรอห้าอันที่ห้าเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ป่ะห้าแปดแปดอันนี้แปดแล้วก็หนึ่งแล้วก็สี่อันนี้อันนี้เก้าเหรอเก้าเหรอปึ๊บปึ๊บอย่างนี้บอกว่าลองเรียงมั่วๆดูครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามันถูกหรือเปล่าแต่มันไม่ขึ้นอย่างนี้น่าจะผิดแน่นอนเลยใช่ไหมวะเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเงียบอย่างนี้ล่ะไอ้สองเงียบจังวะ เออ what the โอเค อ่ามันไม่มันไม่ spawn point ให้เหรอโอเคครับผมว่าผมพอรู้แล้วล่ะน่าน่าจะห้านี่หมายถึงเลข tag นี่ไหม tag อันนี้เหรอถ้าห้ามันจะเป็นสีอะไรวะห้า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 สีอะไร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 วะสีอะไรสีอะไรเดี๋ยวมันออกสีเขียวเขียวเทาส้มเหลืองโอเคแล้วก็เบอร์เก้าเบอร์เก้าเบอร์เก้าเก้าวันนี้เก้าโอ้ไม่ทันว่ะท่านผู้ชมเอาใหม่ครับเอาใหม่โอเคเอาใหม่เอาใหม่กด start start โอเคเขียวเออเทาส้มเหลืองเก้าเบอร์เก้าเบอร์เก้าเก้าอะไรวะเก้าวันนี้เก้าวันนี้แล้วก็อันนี้เบอร์สาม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 โอเคสามครับสองสองสองโอเคสองแล้วก็หกเย่เย่ผ่านแล้วครับท่านผู้ชมต่อไปอันที่สามครับเออเขาให้ทำอะไรวะ ไว้อ่า police plant red ฮะหมายถึงอะไรอ่ะงงว่ะเดี๋ยวขอลองดูก่อนแล้วกันนะอันนี้ granite acid police device เออสีขาวเหรอถ้าเป็นสีขาวอะไรล่ะอันนี้เหรอคือห้ามโดนใช่ไหมมันจะต้องทำงานเฟิร์บหรือเปล่าวะ ไหนลองดูก่อนแล้วกันผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันลองวางมั่วๆก่อนฮะ ใช่ปะวะมันถูกไหมเนี่ยว่าไม่น่าถูกว่ะท่านผู้ชมเออ โอเคครับมาผมมา spawn point แล้วอ่ะลองดูแล้วกันนะอันนี้แกรนิตใช่ไหมมันไม่ต้องเป็นอันนี้แหละปึ๊บอ่าประมาณนี้แล้วก็ใช้หินอ่า plant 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 เหรออันนี้ป่ะแต่ผมว่าอันนี้ต้องเป็นอันนี้แหละแล้วก็ police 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 อ่าแล้วก็อันนี้อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่ว่ะไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้เป็นสีแดงสีแดงเหรอสีแดงลองสลับที่กันได้ไหมโอ้โอ้โหไม่ทันครับท่านผู้ชมยากมากบอกเลยโอเคครับมาลองกันอีกรอบแล้วกันนะท่านผู้ชมอ่าวันนี้ปุ๊บอ่าอย่างนี้แล้วก็ดูบล็อกครับขอวางบล็อกก่อนโอเคผมรู้ละเชิบเชิบอ่าปั๊บปั๊บนี่อย่างนี้ครับแล้วก็ ปึ๊บโอเคครับท่านผู้ชมได้แล้วครับโอเคต่อไปเลเวลที่สี่ครับอะไรวะสตาร์ทแฟบเออ chainsaw อ่านกดแป๊บบูมทำให้มันระเบิดให้ได้เหรอให้มันระเบิดให้ได้เหรอผมคิดว่าน่าจะอย่างนั้นแหละอืมผมขออ่านกดหน่อยนะเขาให้ทำ make อ๋อเปลี่ยนชื่อกล่องให้เป็น save เหรอว้าวโอเคโอเคเอ้ยเหลือเวลาเจ็ดวิเดี๋ยวขอตายก่อนแล้วกันนะ I believe with the coco เอ้ยเอ้ยเออ โอ้มันเสก creeper ด้วยว่ะเอ้ยโอ้โหผมมาเริ่มตรงนี้ว่ะผมลืมโอเคลืมอีกแล้วครับท่านผู้ชมโอเคขอ save point ไว้ก่อนแล้วกันนะโอเคเราเริ่มเลยแล้วกันเราต้องทำกล่องโอเคเราทำกล่องก่อนแล้วกันเราต้อง craft ครับเป็น crafting table อย่างนี้ครับท่านผู้ชมปึ๊บโอเคเราทำ crafting table ออกมาอย่างนี้แล้วก็ทำเป็น chest ฮะทำทันหรือเปล่าไม่รู้ขอทำก่อนแล้วกันปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคเปลี่ยนชื่อครับ let me take a selfie save โอเคปั๊บ โอเคผ่านครับต่อไปเวลที่ห้าทำอะไรเราดูขออ่านแป๊บหนึ่ง pink แถวที่หนึ่งคือชมพูแดงอันที่สี่คือระเบิดสอง light gray สามห้ามันหมายถึงอะไรวะอันนี้คืออะไรอ่ะผมยังขอขอลองดูก่อนแล้วกันนะ red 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 อันที่หนึ่งเหรองงว่ะสี่สองคือระเบิด light gray เออมันต้องโยนหรือเปล่าใช่ไหมโยนเปล่าวะเอ้ยมันไม่ใช่เหรออ่าหนึ่งเลขเลขหนึ่ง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 อยู่ไหนเลขหนึ่งเคหนึ่งครับหนึ่งปั๊บเอ้าไม่ได้เหรอหนึ่ง pink อืม โอ้ เอิมผมคิดว่ามันน่าจะเป็นบอกว่าตรงนี้มากกว่านะผมว่างั้นนะโอเคผมว่าน่าจะใช่ครับท่านผู้ชมลองดูเลยกันแดงชิพิชมพูชมพูแดงเลขหนึ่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 งคือส้มใช่ไหมโอเคส้มอันที่สองสองหมายเลขสองอ่าโอเคอันนี้ครับหมายเลขสองคืออันนี้วางดิครับเออเลขสี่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 โอเคเลขสี่อันนี้ปึ๊บแล้วก็ light gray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  โอ้วางดิครับท่านผู้ชมสี่ครับเบอร์สี่เบอร์สี่โอเคเอ้ยสามสามห้าโอเคเอ้าชิบกา วางผิดที่กันโอเคครับไม่เป็นไรเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่อันนี้เบอร์ห้าโอเคครับเบอร์ห้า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 อันนี้เบอร์สามเบอร์สามโอเคเบอร์สามตรงนี้ปึ๊บ light gray ปึ๊บแล้วก็สีหนึ่งเบอร์หนึ่งใช่ไหมอันนี้เบอร์หนึ่งปึ๊บโอเค pink โอ้ชิบหายวางผิดครับท่านผู้ชมปึ๊บ โอเค แดงชมพูชมพูครับวางไปแล้วก็อันนี้เบอร์สองเบอร์สองโอเคอันนี้ครับปึ๊บแล้วก็ชมพูเออเดี๋ยวนะมันต้องเหยียบเหยียบแผ่นเหยียบแผ่นใช่ไหมเหยียบแผ่นเหยียบแผ่นเหยียบแผ่นโอ้เย่ เดียแมทโอเคครับมาอีกรอบนึงแล้วกันนะผมว่าเอ่อ light gray ตรงนี้แล้วก็ห้าเบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์ห้าห้าแล้วก็อ่าสามครับสามสามสีนี้ครับปุ๊บโอเคส้มชมพูแดงอันนี้ม่วงแล้วก็ yellow ครับแล้วก็เราต้องนี่ไหมต้องเหยียบให้สองอันเลยนี้มันมีบล็อกอันนี้ใช่ไหมปุ๊บชัวร์ได้โอเคครับโอเคขออันนี้คือสตาร์ทเหรอสตาร์ทโอเคไปเลยครับปุ๊บเออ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 อันนี้คืออะไรเอ้าอันนี้อ่ะปุ๊บโอ้ โอ้อ๋ออย่างนี้เหรอใช่ใช่ชัวร์ครับชัวร์ครับปึ๊บเฮ้ยไปไปเย้ผ่านครับต่อไป room ที่เจ็ดแล้วเบอร์เจ็ดโอเค spawn point ไว้ก่อนเอ่ออะไรอะหมายเลข ไอ ดี ไอ ดี block เหรอ Diamond Block ไอ ดี อะไรแล้วก็ how many level เอ่อสิบครับอันนี้เป็นสิบแล้วก็ใครสร้างแบบนี้ใครวะลืมแล้วก็ stone หมายเลขอะไรฮะ stone ไอ ดี is false อันนี้เหรอชิบกายแล้วจำไม่ได้ฮะเบอร์อะไรวะ ไอ ดี Diamond Block น่าจะห้าสิบป่ะโอ้ไม่ใช่ <laughs> โอเคครับไม่ใช่ครับท่านผู้ชมโอเคเริ่มใหม่ครับเบบเอ่อห้าเจ็ดดู อันนี้บล็อกแล้วมีสิบด่านครับสิบด่านคนสร้างแบบเพื่อนนี้โอเคบล็อกเพจหกหรือสี่วะ หกหรือสี่วะสี่แล้วกันโอ้ โอ้ โอเคไม่ได้ครับโอเคผมรู้แล้วปึ๊บอืม ห้าเจ็ดสิบแล้วก็อันนี้คนนี้คนแรกแล้วก็หก หกโอเคครับโอ้แย่ room ที่แปดแล้ว checkpoint ก่อน spawn point เออให้ทำอะไรมีโต๊ะ craft ให้แล้วก็มี diamond อ่ามีบล็อกอันนี้อ่าที่ขุดขอกันแล้วกันปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเขาไปทำอะไรอ่ะอ๋อมีให้แลกเหรอแลกเค โอเค I got it ทำชุดแล้วก็รองเท้าปะวะรองเท้าไหมใช่วะปั๊บปั๊บโอเคโอเคผ่านครับท่านผู้ชม room ที่เก้า spawn point อันนี้ทำอะไรอืมลองดูก่อนแล้วกันครับเลเวลเก้ากดปุ่มเหรออ๋อหาปุ่มเหรออ๋อนี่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 อ่ะอ่ะปุ่มไปไหนวะโอเคตรงนี้ครับปึ๊บปึ๊บอ่าปึ๊บแล้วก็ตรงนี้ปึ๊บโอเคตรงนี้ฮะปึ๊บ เชิบเชิบเชิบโอ้อ้าวไม่ทันไว้ท่านผู้ชมเอาใหม่ครับเออยากว่ะยากว่ะโอ้ยอันนี้ครับหนึ่งสองเออสาม สามสี่ห้าห้าแล้วหกหกแล้วหกแล้วหกแล้วไปไหนหกแล้วไปไหนหกแล้วไปไหนเจ็ดโอเคเจ็ดแล้วผ่านแล้วครับโอเคโอ้ spawn point ปึ๊บโอ้ด่านที่สิบอันนี้คืออะไรวะเออ blue สิบสี่เออ อันนี้คืออะไรเคาน์เตอร์ปึ๊บอืมโอเคลองดูก่อนแล้วกันครับมันให้มันโอ้โหเยอะเลยครับท่านผู้ชมตายละว้าวโอ้โหโอเคสิบสี่ครับเบอร์สิบสี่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 โอเคสิบสี่สิบสี่แดงห้าห้าเบอร์อันนี้ปึ๊บ orange หกเบอร์หกเบอร์อะไรเบอร์หกเบอร์อันนี้ครับปึ๊บอืม สี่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 สอง blue ปึ๊บโอเคครับอันนี้เสร็จกดปุ่มไหมโอ้กดปุ่มด้วยเหรอต้องกดปุ่มด้วยเหรอเดี๋ยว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 ต้องมีแลก light gray ด้วยใช่ไหมเอาต้องขุดทองก่อนขุดทองขุดทองขุดทองป๊บป๊บป๊บ ป๊บอ่าลองดูครับท่านผู้ชมไม่รู้ได้หรือเปล่าแต่เวลาน่าจะเหลืออยู่ครับโอเคทำเป็นชุดชุดเหมือนเดิมแล้วก็รองเท้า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 โอเค I got it ป๊บอ่าอันนี้ครับปึ๊บ light gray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  ปึ๊บวางวางไหนวางไหนวะวางไหนวะชิบหายแล้ววางไหนโอ้ โอ้ยอีกรอบหนึ่งแล้วกันครับกดปุ่มครับปึ๊บอ่าอันนี้แล้วก็ตรงนี้ปึ๊บแล้วก็ฝั่งนู้นครับชึบโอเคแดงเขียว orange blue blue หก blue หก pink pink blue อันนี้ grey แล้วก็อันนี้อะไรสองปึ๊บขุดทองครับขุดทองต่อครับชึบอ่าขอบล็อกด้วยโอเคไม่ bug ใช่ไหมไม่ bug ก็โอเคแล้วครับปึ๊บปึ๊บโอ้ต้องทำ chestplate ก่อนปึ๊บปึ๊บอ่าเสียเวลาเลยครับเมื่อกี้ปึ๊บปึ๊บเอารองเท้ารองเท้าต้องแข่งกับเวลาครับช่วงนี้ปึ๊บโอเคเอามาแลกหน่อยปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคเอาไปวางไว้ชึบอันนี้แล้วก็โยนไปท่านผู้ชมปึ๊บโอเคได้แล้วกดปึ๊บ ได้ไหมโอเคครับโอ้ โอ้ยไม่เคยดีใจขนาดนี้มาก่อนเลยเว้ยผ่านแล้วเว้ยโอเค อ่ะก็สำหรับ map นี้นะครับก็เป็น map ที่สนุกดีนะครับสามารถโหลดไปเล่นกันได้นะครับก็ map ไม่ว่าจะระเบิดหรือตายไงก็ต้องรอดให้ได้นะครับก็เป็น map ที่ easy หรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะครับโอเคเดี๋ยวไปชม map กันดีกว่าแป๊บนึงนะครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะเจอกัน